แต่ว่าใส่ยังไม่ถึงอะไรเลยนะเนาะ
เนาะเพิ่งซื้อมั่มพร้อม
ซื้อดี
อันนี้แหละ
ของฉันก็มีอันนึงเนี่ย
มีแม่
เป็นอัน
พอได้ยินข่าวว่า
เป็นที่มัน
มีแม่ซื้อไหม
แหลม
ก็บอกว่าหนังมา
ถ้าทานถ้าทานเขาพี่อาจจะซื้อมาด้วยทานทำไปแต่เขามานาขาวของไอ้กันเลยไม่ได้เสนอขายต่อ
จ้า
เก็บงวดละร้อย
เออ
งวดละร้อยยี่สิบสี่งวด
ยี่สิบสี่งวด
สองปี
สองปีพอดีเลย
เซ็นสัญญา
เซ็นสัญญาไงเซ็นสัญญาไงสอง
สัญญาไว้
เขาจะ
เซ็นสัญญา
ไม่อย่าง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้
ยแล้วใจดีแล้วเลี้ยงชาเขียวชาฉว
จ่ายเงินไปหน่อย
อย่าเดินตังไม่เขาใจอีก
จำเอาเด้อผู้ใดกินอันไหนใจเนี่ยจำเอาเด้อ
เหลือเหลือของมะนาว
เขามาน่าเอาห้อนด้วยว่าต้องเอายิน
เอาอันนี้ห่อนน้ำผึ้งมะนาวร้อน
เอาน้ำเถอะ
เข้าไอไป
อุ่นอุ่นอุ่นดีบ่หอนเลย
เข้าไอไป
ฮะ
ตะเกียวนี่จ้ะ
เอาจากน้อยเอาหลังจากไปหลังจากกัน
จอดจะใส่นี่
กูคืออร่อยแท้
มาอยากฟัง
เออบ่เอาแล้วก็ได้
ได้ยินบ่
บ่กินแล้ว
ไม่กิน
ละหลังจากไปไทยอินมีมาฟังกันหน่อยฟังฟังสุดท้ายเลยมานาเลยฟังมานาเลย
มันอยู่ที่หมู่พูดพืชกันลูก
เออ
ที่เรามาตั้งที่หนาเจ้าใช่ไหม
แกมาเต็มที่ดี
เออบ่เป็นอย่าง
เออ
มานาปากลาคำแพงฝากพี่น้องเบิ่งแงงเป็นลูกเป็นหลานแน่เด้อ
เออวันนี้วันนี้ย้อนไปไปเนี่ยย้อนไปฟ้าเฮือนฟ้าเฮือน
ไฟละวนวนวนเว้น
ย้อนไปฟ้าเฮือนเอาสมมติว่าสมมติเอาสมมติเอาสมมติเราฟังดูว่าตอนตอนเขาไปอัดเสียงมันเป็นยังไงถึงคำแรกเลยฟ้าเฮือนนี่อยู่จากรวบเอาเอา
อุ้ยมันตั้งหลายรอบเนาะ
ก็เลยแล้วจากฟ้าเงินอีกชั่วโมงกว่าเขามาฝาเงินจนเขาบอกว่าจนอาจารย์บอกว่า
ฟ้า
เอาฝาเอาฝาเงินเอาไว้ก่อนไปถอนอื่นก่อนแต่ขอมาเก็บฝาเงินทีหลัง
เออ
ฟ้า
ฝาฟ้า
ฟ้า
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 ฟ้าเออ
ฟ้าเฮือนแฟน
ฟ้า ยืดสินะพี่น้อง
ต่อ
ฝาเงินเป็นโต
เออ
รอบเดียวผ่าน
ผ่านไปเลย
ต้องเฮือนเป็นหลังเลยแหม
เออ
ฟ้าเฮือน
บอมานาทึก
ไม่
ต่อไปไม่ลูกชิ้นลูกชิ้นแข็งใจ
แม่นเพลงนี้
เพราะอายมันงู
ไม่ลูกชิ้น
เจ้าของเพลง
โอ้ยบอกไปเรื่อยๆแล้ว
เรื่องกับตาบอดลองไปเรื่อย
ที่
บอก
ติดตาม
ไม่เสี
ๆเรื่องกับตาบอด
ฝาฝาฝาเห็นเป็นต่อ
บอ
พวกเจาะปุลง
เจาะ
สุ
จะเจาะเจาะเจาะหลังสิ
น่า
โอ้ยโซสิอัดใจนะพี่น้อง
อ่า
เอาน้องของบอลกันไปนะพี่น้องระวังล้อสอบเพราะตอนนี้ผู้หญิงกำลังขึ้นเด้อยู่
แม่ก็กำลังบอก
ขึ้นเด้อยู่บัดนี้เพิ่งกำลังต่อท่าออกท่าเข่านะครับพี่น้องใกล้ซ้อม
พวกเซนมือเบสกำลังเต้นอยู่นะคะ
เซนมือเบส
เส้นมือเบส
เยี่ยมมากเลยนะ
ไม่ได้ว่าเลย
เซนมือเบสไอ้หนุ่มผมยาว
มือเบสได้ยินผิดหรือเปล่ามือเมดไม่ใช่มือเบส
อาการเป็นยังไงดีขึ้นหลายไปเป็นยังไงดี
เป็นจอยเมื่อไหร่พี่น้องเอ้ยเออ
ลี
เริ่มพุงลี่พุงเริ่ม
ต้องตอบ
พุงลี่มึงจะฟังไหมเรื่องผีผู้ชายเนี่ยเดี๋ยวได้เกมต่อมัน
อะไรเนี่ย
เอียงนั้นเอียงนั้น
เป็นอะไรก่อนงง
ฉีกกันยื้อขึ้นแล้ว
จะมามั่นอะไรจะมาเท้าสะเอวอะไร
เขาก็หุ่งลีหุ่งลืมไง
เออ
มันน่ามั่นใจเหรอ
มันนามันใจ
ไม่ดื่มไม่แดก
ไม่ใหม่เรียก
ไม่ดื่มไม่แดกใช่ว่าจะหุ่นดีขึ้นนะ
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วควรไปจอยกับครูบ้างดีดอกเดี๋ยวอีกหน่อยก็เลิกคบ
เป็นไข้ค่ะ
ไปเลยออกของอะไรได้คาดออก
เราจะเลิกคบแล้ว
เป็นไข้ค่ะ
เสียงนกหวีดขึ้นได้ปะนี่
เออ
เสียงนกหวีดขึ้นปี๊ดขึ้น
นะวันเปิด
ตีลังกากรีดแล้ว
ออกงานน่ะ
เก็บฟองมันจะ
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปนะ
เออ
อย่ามาใกล้กู
เออเอาเลย
ไม่เชื่อหรอก
แล้วเต็นเลยอีดอกเทียม
บอกเจ้าตะกระทักมามาหากูหน่อยที่เต็นท์คือเก่า มาหาหน่อยที่เต็นท์คำเดียวนี่แหละอังเปานั่นนะ
กูเหมือนกูบังคิดนี่กูที่ไหนมันกูไกลหั่นล่ะ
ก็เลยเบิ่งเลย
ลูกสาว
เป็นอย่าง
มันคือความจริง
ความจริง
ลูกสาวไม่ได้ไม่ได้ตีแหน่สาวเราความเท็จมันเดี๋ยวแม่จะได้ไปแยกกับแม่ไงอยู่
เออ มาแล้ว
บ่ได้
ไม่ได้หน่อยแท้
ก่อนแล้วพี่อ๋อสมบัติ
ก็ใส่น้ำแข็งแหนอ่ะ
แก้วละเจ็ดบาท
คุณค่ะ
เหลือกันไป
โอ้ย
ลำล้าไม่รู้วันนี้ลำล้าไม่อีบ้า
สมควรแล้วนะขอลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
มาสั่งดี
ใครไงเรียกไงมาลำมวนกระโดดไปได้แต่สู
หมอลำมัวก็ได้เป็นหมอลำตัวแม่เลย
โอ้นี่แหละชื่อมาให้ดีกว่าจริงเลยล่ะ
เห็นขนาดนั้นเลิกแล้วค่ะก็คือจบโหลดไม่ได้ว่าก็คือพูดโหลด
ไอ้ป้าห้องน้ำเต็ม
เดี๋ยวตอนนี้เปล่ามันจะปวดจะอยากเจ้าได้นั่นกูคอยนั่งเว่าอยู่นี่
คนด่างที่ทกบุ๋งมาให้เลยค่ะ
เพชรเข็มทองเนาะ
โอ้ยมีคนเชียร์แบงค์คนเชียร์
พ่อพุ่งเลี้ยงไก่
บ่ได้เข่าครับเจ้าตุ้มตัวมากกับมี
เบียดใช้ทุ่งเท้าฉันจะว่าเบียดเหมือนเนาะไอ้ยี่หลีมือนั่น
จะบอกสักกูเห็นภาพ
เอาอีนี่ฉันได้ต่อทุ่งเท้าทีม
เดียวนี่คือสิได้ไลฟ์คลิปขนาดเนาะอันมานั่งเงียบๆ
เออ
บ่ได้บอกยังบ่บอกยัง
เออ
เกินจริง
คลิปให้ได้ก่อน
พูดกันเลีย
เออ เออ
จะเราก็ไปนั่งดูอยู่ผู้เดียว
ตอนเนี้ยกูตอนนี้ถ่ายไปปุ๊บกูจะพิมพ์มาอะไรอยู่
เออ
สาวอูเขาคือแนมกันตาเดียวตาเดียวสาวอูเขายางกายกันเขาแนมตาเดียว
แอบเชื่อก็เขาว่าเขาจะ
ก็เป็นอีเพ้ารอแล้วที่สอง
เอา
ตาเดียว
น้ำฉันแม่สัว
จะสั่งอีหยัง
แอบมาจะ
แดงหนาวเลย
เริ่มระเบิดจักอะไรล่ะ
จับเสียกคุยยังบาดได้
โอ้
ว้าย
ไม่ออกอีซอนเดอร์ออกอีซอนเดอร์
อีบ้าจ้าสิอีบ้าจ้า
โซดาบอ
เอากระสีใส่ตัวเนาะ
เลี้ยงมะนาวโซดา
โซดาบักม่วงใช่ไหมเนี่ยโซดาบักม่วง
ขยันบ่บ่นวดกับใส่ปลาแดกให้มันน้
ถอดตรงไหนเห็นใจได้ส่งดี
ำเอามาซิมเบิ่งกันดู
ตุ๊บน้ำใส่
เอา
ตับตับ
มันหน้ามันใจเหรอ
เสียงดังกูไม่ไปอีก
มันหน้ามั่งโหโลมั่งหน้ามั่งโหโล
ก็คิดแล้วว่าคนที่พี่มา
เดี๋ยวตัวหลายคลิป
เออ
แยกตัว
หลายหลายหลาย
กูกูไปเบิ่งคอนเทนต์อันช่องพยาการแล้วว่าต้องคิดอีหยังหลายเลย
เนี่ยฉันขอไปส่งคือกันคือ
แล้วก็พิมพ์ปกติธรรมดาของเราเนาะ
เดียว
เออเออ
ยิ้มยิ้มสั่นๆนะถึงโดมแล้วจ้าที่โดมเช้านี้
เออ
ไม่คิดว่าจะมาสักนี่เนี่ย
คนมันเป็นหมื่นสอง
ไปแล้วนะสักนี่เนี่ย
คนติดตามเราหลายเนาะ
ก็ว่าก็ก็แล้วแต่
ของกูสามสามแถวคุณนะสู
ของเรานี่คืออ่านหัวขอประตูมึงคิดรู้เรื่อง
คงก็จากว่าแฮชแท็กแฮชหยัง
เกินไป
ไม่นะพกกูจนว่าเห็นนานอีดาราสอง
ไม่ใช่หรอกจริงอืมหลุดมากเลยคนขา
แป๊บนึงเดี๋ยวอดเอาอีกแปดวิ
อีจัน
ว่าเป็นขาที่สามเนาะ
อีจัน
สี่
ชันกับเอื่อย
สาม สอง
ห
หนึ่งศูนย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับบ้านค่ะ
พบกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
ยอดตาย